ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดอนงคาราม
อนง อนงคาราม
นะครับผมเลยไปอีกนิดนึงเนี่ยผมเจอของดีของเด็ดว่ะพี่
ของย่านนี้เลย
บังเอิญด้วยผมไม่รู้ด้วยว่าแม่งอยู่ตรงนี้
อ่า
แล้วคือไม่อยู่ในสมองซีรีบัมเลยอยู่ๆหันไปเว้ยผมเห็นคำว่ารับบัตรคิวกับตรงข้ามมันนั่งกินอยู่
อ่า
แล้วแบบเฮ้ยเขาเขียนว่าเตี๋ยวตู้ไม้ผมแบบนี่แม่งคือตำนานก๋วยเตี๋ยวตู้ไม้นี่คือตำนานเพราะฉะนั้นครับเราอย่ารอช้าครับไม่รู้หมดแล้วหรือยังเตี๋ยวตู้ไม้สองโมงแล้วด้วยไปสืบกันปะพี่ปะไปไป
ตำนาน ป่ะ
เชิญจ้า
ครับ
เส้นอะไรดีจ๊ะ
เส้นอะไร เส้นเดนดี
มาตอนหมูแดงหมดซะแล้ว
หมูแดงหมด เหลืออะไรบ้างครับ
ลูกชิ้น
เหลือแต่พวกลูกชิ้นทุกอย่างเหลือหมด
อ่า
อ๋อหมดหมดแค่หมูแดงใช่ไหมอาจารย์
จ้ะ
หมดหมูไปอย่างเดียว
อ่า
อ๋อได้เลยสบายครับ
เชิญนั่งข้างในได้
ครับ เอา อุ๊ยอุ๊ยโห
อยากให้ได้กินวันนี้ลูกค้าซื้อเป็นสิบเอาแต่หมูเอาแต่หมูเอาแต่หมูหมูเลยวิ่งไปก่อน
หมู
ไปก่อน
มันมีสี่ขามันเลยวิ่งไปก่อน
ไปก่อน อ่า
เหลือ
หมูมีสี่ขา
ไม่อีกสองขาไม่เหลือ
เหลือแต่พวกลูกชิ้นรวมมิตร
โอ้อันนี้ก็เยอะ
อันนี้เขาเรียกลูกชิ้นอะไรครับ
ลูกชิ้นแคะเต้าหู้
ลูกชิ้นแคะอุ้ยโหทางผมเลยลูกชิ้นแคะ
ลูกชิ้นเต้าหู้แคะ
ผมเอา
ไม่อันใหญ่จัง
ไม่ต้องกินเมนูอะไร
อันนี้คือเส้นอะไร
เกี๊ยมอีอะ
อันนี้เกี๊ยวหมี่
เหมือนเส้นละช่อง
ลองบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งครับ
เฮ้ย เฮ้ย
พิเศษเครื่องได้ไหมครับ
ได้
นี่ไง
เอาด้วยจ้ะ
ลองเส้นให้ดูก่อนลองดู ไม่ถูกใจก็สั่งมาอีกชามไม่ได้ถูกใจ
ผมนั่งรวมข้างนอกได้ไหมครับได้
ได้
นั่ง
อยากนั่งข้างนอกก็นั่งได้ฝนตกก็หลบเอานะจ๊ะ
นั่งแปะๆครับผม
ถั่วงอกไหมคะ
เอาครับ ได้หมดเลยครับ
เอาบะหมี่ด้วยครับเอาเหมือนกันแล้วเนี่ย
บะหมี่แห้งเหมือนกันเลย
ครับผม
ครับ
โอเค
พิเศษเครื่องเหมือนกัน
ชิ อ๋อมีกากหมูด้วย
ใช่ชามเมื่อกี้น้องเขาให้มากากหมูจะได้ไม่น้อยหน้า
ครับผม มีเกี๊ยวด้วยไหมครับที่นี่
มีแต่เกี๊ยวทอดค่ะเกี๊ยวน้ำไม่ได้ทำ
อ๋อมีแต่เกี๊ยวทอด ครับ
ไม่มีเวลา
ที่นี่เด่นลูกชิ้นเป็นหลัก นี่
หมูแดงย่าง
แต่ไม่เหลือให้ผมแล้ว
ใช่
ครับ
ฝากไว้ก่อน
ครับผม
พาน้องออกแดด
ครับผม
เดือดแน่นอน
เหมือนกัน วันนี้เมนู
ตำนานไหม
ผมว่าใช่
กี่ปีแล้ววะเนี่ยแต่น่าจะนานอะ
น่าจะนาน เมื่อกี้ไม่ได้ถามเขาเขาลวกอยู่
ไอสัตว์ยังไม่ทันกินคำแรกเลยแม่งร้อง
โอ้โห ฟ้าลั่นเลย
เขาเรียกว่าต้อนรับ เหมือนคุณกิน ต้ม อะไรที่คุณจะไม่นึกถึงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอะ
ผมเอง
คล้ายๆต้มอะไรไม่รู้อะโคตรดี
ใช่ เหมือนจะไม่มี body อะไรแต่โอ้โห body
แน่นกักเลย
นั่นแน่นกะ
นี่คือน้ำซุปกระดูกหมูอีกนิดเดียวจะเป็นน้ำราเมงอยู่แล้ว
เฮ้ย เออ น้ำราเมงหรือน้ำต้มเลือดหมูเยาวราชอ่ะ
นั่นแหละ
ที่มันมีอ่าพริกไทย
นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
พวกต้มเลือดหมูกับราเมงอะอีกนิดเดียวถ้าใส่พวกแบบมันไขกระดูกอะไรเข้าไปอีกหน่อยเนี่ย
อ่า
ใช่เลย
แต่ที่นี่ของเด่นเขาคือหมูแดงย่างผมถามมาแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่และแต่ไม่มีเกี๊ยวต้มนะมีแต่เกี๊ยวทอดให้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาทำลูกชิ้นเยอะ
แสดงว่าวันนี้เราพลาดของเด็ดไป
เราพลาดของเด่นใช่
แต่ไม่เป็นไรครับ ของเด็ดของเขาคือ นี่มันจะมีเศษหมูแดงย่างเห็นป่ะ
ใช่ใช่เขาให้มา
ที่เขาใส่เข้ามาให้ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินพวกนี้เข้าไปเนี่ย เราจะทราบเลยว่าหมูแดงย่างเขาเป็นแบบไหน
อืม
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงหมด หอมอร่อย
อืม
คลุกข้าวกินคือมันจบเลย
มาแล้วนอนมาแล้ว
นอนนอนนอนมาแล้วนอนมาแล้ว
ย้ายเข้าร้านไหม
ถ้าไม่โดนไม่เป็นไร
ได้ครับเหมือนโดนว่ะ
เอ๊ะสาดไหมนะ
สาด <laughs> ไปไปไปมุกมันหน่อย
ไอ้เหี้ยแม่งมีความคิดเล็กๆว่าเส้นบะหมี่เนี่ยเผลอๆวันนี้ไม่ต้องปรุงอีกแล้วมั้งกูว่า ผมขอคลุกอย่างนี้นะ
ได้ครับ
ขอคลุกไปเลยนะครับ
คือถ้าแม่งดีเกินเนี่ยเผลอๆพริกถั่วก็ไม่ต้องอีก
ใช่ครับพริกขั่วก็ไม่ต้องครับ
เพราะแม่งจบในตัว
วันนี้นะผมขอกั้นใจสมมติถ้าอันนี้คือสุดยอดของเขาเนี่ย
อ่ะ
พริกถั่วผมก็ไม่เอา
ครับ
ผมขออย่างนี้นะครับ
ครับผมได้ฮะ
ไอ้เหี้ยเหมือนใช่ว่ะ
พริกถั่วก็ไม่เอา ไม่ต้อง <coughs> หุ้ย เฮ้ยืนคารวะยืนคารวะเฉยไม่เอาเลยอะ
ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
แล้วก็กินกับน้ำซุปจบ
เส้นบะหมี่ดีเหี้ย โคตรอร่อย ตกใจเลย โคตรอร่อย
อย่า ไม่ตกใจเล่นอะไรกัน
อื้อหือ โคตรแม่งครบเครื่องว่ะ
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงครับเส้นบะหมี่แบบทางผมเลยอะ
อ่า ผมดูจากสายตานะบะหมี่คล้ายๆร้านก๋วยเตี๋ยวปลาหรือก๋วยเตี๋ยวโบราณที่เราได้ผ่านเข้าไปกินถูกปะถูกไหมถูกไหม ลิ้มลองโหงคล้ายๆไหม
ประมาณนั้นครับ
อ่าโอเค
หืม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วอ่ะ
ครับผม
คิดนะครับ
ครับชิ้นแค่อันนี้ ผม
แม่งสุด
พลาดหมูแดงนะ
อย่างเดียวเท่านั้น
แต่ว่าบะหมี่ทดแทนได้ผมผมว่าอย่างนั้นนะสายตาคุณวันนี้
พอ ไอ้ที่เขาใส่มาโดยรวมทั้งหมดเนี่ยผมสามารถแค่นี้พอ
ครับ
พอเลยครับ โอเคนะผมหมดแล้วนะ
อ๋ออุ้ย โอ้โห
หมดแล้วนะนี่กากหมูใช่ปะ
คุณได้คุณเห็นกากหมูเจียวนะอ่ากำลังจะถามอยู่ฮะคุณเห็นกากหมูเจียวไหม
ตรงนี้ครับ ต้องมาว่ะ
ต้องมา ถ้าคุณ firm ขนาดนี้นะ ผมอาจจะไม่ที่นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ป้าเขารุ่นที่สามแล้วอะค่ะ มันเจ็ดสิบปีแล้ว
เจ็ดสิบ
ค่ะ
เจ็ดสิบนะครับ
confirm ให้ รุ่นที่สาม
สุดยอด
คุณป้ารุ่นที่สาม
ครับ
สุดยอด เป็นไง แล้วผมจะกินหมูย่างที่เหลืออยู่ พร้อมกระเทียม
ครับผม
แล้วก็ลูกชิ้น
ครับ มาอีกหนึ่งระลอกโปรยปลาย
นี่จะเป็นหนึ่งเส้นบะหมี่อีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แห้งที่จะอยู่ในความทรงจำผม
ปักไว้เลยว่าจะต้องมา
ใช่ครับ น้ำซุป
ขวดน้ำซุปอย่างใช่แล้วเมื่อกี้ผมชิมอยู่
น้ำซุปไม่ใช่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยกินปกติ
อืม
ผมจะบอกงี้นะ
ลึกกว่านั้น เมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วเพราะเห็นคุณตาวาวไง
โอ้มันน้ำซุปมันสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้อะ
อ่า
โอ้โหน้ำซุปมันเพลินมาก เอางี้เดี๋ยวผมจะเก็บลูกชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอาไว้กินแก้เหงา
ครับ
ระหว่างคุณกินแล้วกัน
ได้ฮะ
ผมอยากให้คุณได้ลองยกชามขึ้นมา
ผมจะสูตรสูตรแบบคุณนะแป๊บนึงนะ
แล้วก็
อาจจะไม่ต้องปรุงอะไรก็ได้
กินบะหมี่ขอคลุกคลุกไปก่อนคลุกให้มัน
ใช่ ผมว่าที่มันหอมอร่อยด้วยอะไร น้ำมันเจียวด้วย
ถูกต้องครับ แล้วเส้นบะหมี่เราก็มันหอมไข่
ผมขอล้างคอสักนิดนึง
มีรสชาติที่ดี เอาลงคอก่อนนะ
ครับ
ดีฮะ ดี
โอ้น้ำซุปน้ำซุป
ชอบมากน้ำซุปเบนมาก โหด โหดมาก
โหดจัดแต่เขาความผมอยากปรุงอีกว่ะท้าทายระบบเขาเรียกท้าทายระบบ
สบาย เผื่อคุณได้ฉุนอะไรเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มนิดนึง แต่อันเนี้ยผมไม่กล้าให้เผ็ดเปรี้ยวมาก
ได้ครับ เดี๋ยวผมกำลังจะซูมไปตอนคุณคลุกแล้ว
ได้ เพราะว่าเพราะบะหมี่อร่อยไง
ใช่ครับ ผมไม่อยากให้มันเผ็ดเปรี้ยวมากครับ
แต่ผม
นี่ฮะ ดูเวลาคลุกนะครับ โอ้โหแม่งไม่มีอะไรยอดเยี่ยมเท่านี้ แล้วก็ดึงออกมาครับ
คำเดียวหมดได้เลยอ่ะ
คำเดียวหมดเลยนะ
หมดเลยอ่ะ
หมดได้เลยครับ อันนี้ไม่เกินจริงครับ ดีถึงกับดีมาก
ในฐานะที่ผมเป็นคนปรุงรสจัดเนี่ย ถ้าร้านเนี้ยผมบอกอยากปรุง
ใช่ป่ะ
อยากปรุง
นี่ขนาดคุณต้องปรุงนะ
ครับ ผมจะปรุงให้เห็นเลย ผมบอกเลยว่าอยากปรุง
แต่คุณบอกเลยว่าไม่ควร
อืม อยากปรุงฮะ
และลูกชิ้นแคะนี่คือทางคุณสุดๆนะครับ
ครับ
ลูกชิ้นแคะยักษ์นี่ไง เต็มปากเต็มคำ อืม สุดยอด
อร่อยมาก
คุณกินลูกชิ้นขาวๆยังครับผมอยากให้คุณกินลูกชิ้นขาวๆ
มันเป็นลูกชิ้นปลานะ
มัน มันเด้งมากผมไม่รู้เหมือนกันอะแต่มันเด้งมากๆอะ
อ๋อปลา ถ้าเด้งขนาดนี้ปลา
ข้างในเด้งเนอะ
ผมขออนุญาตด้วยฮะ
นี่ ลุกคารวะ
ผมพลาดที่ผมปรุง
สุด ใช่ป่ะ
ผมพลาดที่ผมปรุง มันไม่ควรถูกอะไรมาเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
นี่อ่ะ
และเส้นก็เหมือนร้านบะหมี่จีนเก่าแก่
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
นะ
ใช่ครับโอ้โห สุดยอดไหม
สุด
นี่คือร้านอ่า
บะหมี่ตู้ไม้นะ
บะหมี่ตู้ไม้นะฮะ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวตู้ไม้ด้วย
ก๋วยเตี๋ยวตู้ไม้
อืม
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวตู้ไม้นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งเขามีเย็นตาโฟมีอะไร
อ่า ผมชอบมากลูกชิ้นกุ้ง ผมกินหมดไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหนี่คือเส้นบะหมี่ที่ อีกหนึ่งเจ้าที่ดีดีมากๆไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชมนะครับมันทางผมมากๆอ่ะ
โอ้ยไอ้เกี๊ยวไอ้ลูกชิ้นกุ้งแม่งอร่อยมากเลยอ่ะ
ก็ผมกินหมดไปแล้วอ่ะ
อืม
โอ้ ทุกองค์ประกอบเลยเนาะ
ครับ
มัน ทุกองค์ประกอบมันขับเคลื่อนเนี่ย
เฮ้ย ถ้าเขารับบัตรคิวเนี่ยแสดงว่าปกติแม่งสงสัยจะ
คนเยอะมาก
เสาร์อาทิตย์นะ
ควรจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะฮะ
หรือเที่ยง
อืม
เที่ยง เพราะถ้าอร่อยขนาดเที่ยงไม่รอดหรอก
อื้อหือ
กากหมูเพื่อสุขภาพ เอาไปหนึ่งคำ
คือเป็นบะหมี่นั่น
สุดตีน เฮ้ยเฮ้ยกูเจอนี่ว่ะหมูแดงหมูแดงเมื่อกี้แม่งร่วง อืมหมูย่างหมูย่างโบราณ
เป็นหมูย่างโบราณที่ไม่ใช่หมูแดง
ครับ
ที่เราเห็นกันนะครับ
ไม่ได้หมูแดงแบบบ้านกูอ่ะ
เออใช่
เออมันคนละแบบ
กับที่เราไปกินป๊อกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนี้
เออ แต่หมักด้วยน้ำผึ้งเหมือนกันนะแต่ไม่ไม่อาจจะไม่ใส่สีอันเนี้ย
อ่าเข้าใจ อันนี้คือลูกชิ้นแคะแต่คุณกินทั้งอันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวลองผ่าดูหน่อยครับ
ใช่ครับ ครับ
ว่า texture เป็นแบบ
เป็นเต้าหู้แคะเขาเรียกเต้าหู้แคะอันนี้
ยังไง นี่เต้าหู้แคะนะครับ
ครับ
ใครชอบกินผมบอกเลยกินกันตาย
อืม คุณราดนี่เลยนี่นี่เขาทำมาเพื่อนั้น เขาเขาทำมาเพื่อราดน้ำส้ม
โอเค
มีน้ำจิ้มสักนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ครับ
เป็นจอย eating
เต็มเต็มและเสิร์ฟพร้อมน้ำชา
ขออนุญาตค่ะ
ยังครับ ยังครับผม ขอเป็นชาใบเตย
ครับ
ขนม
โหหอมเลยครับบะหมี่นี่กี่ปีแล้วครับเจ็ดเจ็ดสิบได้ไหมเห็นน้องน้องบอก
ตั้งแต่ฉันยังไม่เกิดอ่ะ ชามละบาทเดียว
ชามละบาทเดียว
ขายจากชามละบาทนะครับ
เกินเจ็ดสิบ ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
เกิน
เมื่อห้าปีที่แล้วเขาถามมันก็บอกเจ็ดสิบปีห้าปีผ่านมาฉันก็ยังบอกเจ็ดสิบปี คงเกินแล้วล่ะ
น่าจะเจ็ดแปดสิบแล้วแหละ
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เก้าโมงปิดสามโมงกว่า
อ่าสามโมงกว่าเนี่ยก็ใกล้แล้วล่ะทุกวันใช่ป่ะครับหยุดวันพุธ
จ้ะ
โอ้โหเจ็ดสิบกว่าเมื่อห้าปีที่แล้วก็เจ็ดสิบปี
ผมว่าแปดสิบแล้ว
แปดสิบ เพราะบางทีมันเลยเลยสี่สิบปีเขาไม่นับละ
อืมเจ็ดสิบห้าสิบปีคือ
มันกินเป็นรุ่นรุ่นตัดไปแล้วอ่ะใช่
เขาขายทุกวันอ่ะ เขาไม่นับแล้ว
โหแล้วตรงนี้
มันคนละเรื่องกันแล้ว
ยังของโบราณนั่นก็ร้านร้านยาโบราณนะเว้ย
โบราณหมดเออ โอ้ ก็นั่งแทะไปเรื่อย
ไปเต็ม
โอ้ย ผมให้โอกาสคุณไปหยิบเงินหน่อย
ได้ฮะ แป๊บหนึง
คลาสสิกมากๆนะครับตอนนี้ เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยสี่บาทชามละห้าสิบ
โอ้โห
น้ำสองบาท
แล้วตอนนี้ฝนก็ได้หยุดเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะครับผม
เหมาะกับการเดินกลับไปรถแล้วฮะ
เหมาะมากๆนะครับ เอ่อ หลักฐานซากปรักหักพังครับ แล้วออกเลยฮะ
ออกไปเลยฮะ
อย่างนี้ครับป้า
ขอบคุณครับ ปะเบกลื่น
สี่จับครึ่ง
ไม่ต้องลีลา
ไม่เกินจริง
ครับ
เมื่อกี้ผมได้นั่งวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้วว่า
สี่ครึ่งเหมาะที่สุด
สี่ไม่พอ
ผมก็ไม่ได้แย้งอะไรเลย
ต้องสี่ครึ่งเท่านั้น
ถ้าคุณให้สี่ผมอาจจะขออีกครึ่งหนึ่ง
<laughs> แล้วอีกครึ่งหนึ่งครับเหมือนเดิมครับอะไร
ให้เพื่อนๆมาลองเองฮะ
ครับผมให้เพื่อนๆมาลองเองแล้วตัดสินใจว่าจะลดหรือเพิ่มนะครับผมแต่ร้านนี้องค์ประกอบลูกชิ้นและหมูแดงที่ยังเหลือให้เราชิมอยู่น้อยนิดเนี่ย
ครับ
รสชาติทุกอย่างน้ำซุปเออทุกอย่างนะครับนี่คืออีกหนึ่งสุดยอดบะหมี่ในความทรงจำของผมในรอบปีนี้
อืม
บะหมี่ตู้ไม้ครับเอออยู่ตรงวัดอะไรนะพี่
วัดอนงเอ๊ะใช่ป่าวะ
อนงคาราม
อนงคารามใช่
ตรงวัดอนงคารามนะครับผม ฟินมาก
มา
ไปครับผม
สี่ครึ่ง
บะหมี่ตู้ไม้สี่แจ๊บครึ่งพูดอะไรไม่ออกจริงเพราะว่ากินแล้วจริงๆอยากกินอีกแต่ว่าเรากินเยอะมามากแล้วนะครับอยากให้เพื่อนๆมาลอง
ครับ ไป
ไปครับผมไป